อีกแบบหนึ่งครับ คืองานด่วนมากๆ ผมจะหลีกเลี่ยงการแต่งห่วงนะครับ จะใช้การแทงลายเอา มาดูนะครับ ใช้ ใช้ความหนาของ ใช้ความหนาของตะไบเป็นตัววัดขนาดนะครับ ทาบตรงจั่วแหลม แล้วเราก็จิก จิก เราจะได้ขนาดกว้างที่เท่ากันนะครับ แล้วก็ใช้สามเหลี่ยมแทงนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มันจะได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็แทงใกล้ๆกัน แทงเนี่ยนี่จะทำให้เป็นลายกระหนกนะครับ นี่นะครับ จะได้อย่างนี้ แล้วก็เอาตะไบกลมหนังหนูแทง นี่ครับ จะได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ใช้สามเหลี่ยมแทงด้านล่าง ใช้ความหนาของตะไบเป็นตัววัดนะครับ จะมันจะได้ลายที่มีความกว้างครับ พลิกด้านหลังด้วยนะครับ แทงด้านหลังด้วย แทงซ้ำด้านหลังเลยนะครับ นี่ก็จะได้อย่างนี้นะครับ พอได้อย่างนี้แล้วเราก็เอาทองปิงแต่งโค้งให้เป็นลายกระหนกนะครับ แต่งให้มันเป็นโค้งลายกระหนก ด้านหลังด้วยนะครับ นี่ครับ เราจะได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาสามเหลี่ยมแทงด้านล่างอีกทีนะครับ เพื่อให้ลายมันต่อกัน พลิกแทงด้านหลังนะครับ เพราะด้านหลังมันจะไม่ลึกเท่าด้านหน้า นี่ครับ ก็จะได้อย่างนี้นะครับ ได้ลายประมาณนี้แล้วก็เอาตะไบเก็บให้มันโค้งสวยครับ แทงให้มันมีให้มันโค้ง smooth slope มันเข้าไป ใช้ตะไบละเอียดหน่อยนะครับ เก็บรายละเอียด แต่งให้มันโค้ง นี่ครับก็จะได้อย่างนี้นะครับ เราก็จะไม่ต้อง ไม่ต้องรอให้น้ำยามันแห้งครับ เราก็แทงได้เลย นี่ก็จะได้อย่างนี้ แล้วก็เจาะห่วงนะครับ เจาะห่วงก็ หาอะไรนำนะครับ ทิ่มนำเข้าไป นี่ครับก็จะได้อย่างนี้นะครับ ข้อดีของมันก็คือเราไม่ต้องรอให้น้ำยาแห้งนะครับ เราก็ก็ดูสวยไปอีกแบบนะครับ ไม่ต้องแต่งห่วง นี่ก็จะได้อย่างนี้ ลองดูนะครับ กรณีที่งานด่วนมากๆ หรือคนที่ไม่ชอบแต่งห่วงนะครับ วิธีนี้ก็จะ ได้งานที่ไวขึ้น แล้วก็ดูสวยดีเหมือนกันนะครับ ลองดูครับการแทงห่วง นี้ ห่วงบัวนะครับ ห่วงกลม ห่วงใบโพนะครับ ลองดูครับ